True เนี่ย สู้ AIS ไม่ไหวมานานแล้ว Dtac ก็สู้ AIS ไม่ไหวมานานแล้ว เพราะนั้นก็ไม่รู้จะแข่งอย่างไร ก็เลยควบรวมเพื่อจะแข่งให้ได้
ซึ่งสามารถทำได้นะอยู่ที่เงื่อนไข ข้อกฎหมายที่ระบุไว้ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการควบรวมเกิดขึ้นหรือไม่มีข้อห้ามอื่นใดหรือไม่จนถึงขณะนี้ยังไม่มียกเว้นแต่จะมีการไปฟ้องร้องต่อศาลว่าก็ต้องไปสู้กันสู่กระบวนการของศาล แต่อย่างไรก็ตามการแสดงความคิดเห็นของทักษิณก็คงเป็นคำตอบอย่างหนึ่งว่าถ้าเขาเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ทำลักษณะเดียวกันเนี่ยลำบากแต่เขาไม่พูดถึงตอนนี้เพราะว่ายอดการใช้ AIS ที่เขาเคยมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะฮะก็ มีรายได้เป็นหลักไม่สามารถตอนนี้ก็ไม่สามารถสู้ True กับ Dtac ได้ นะครับขออภัยไม่สามารถสู้กับ AIS ได้ของ True กับ Dtac ไม่สามารถสู้ได้จึงจำเป็นต้องควบรวม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิวกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะฮะที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ ประเด็นที่น่าสนใจวันนี้นะครับคงหนีไม่พ้นการควบรวมเรื่องของ Dtac นะครับแล้วก็เรื่องของ True นะครับซึ่งปรากฏว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาโดยเฉพาะทักษิณไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ว่าจะเข้าข่ายกระบวนการผูกขาดหรือไม่
เอาอย่างนี้ ถ้าเป็นลักษณะของนิติบุคคลเนี่ย เราถือว่าเป็นคนละนิติบุคคล นี้เอ่อ เอาว่า หลักก่อนนะเอาผมเอาหลักธุรกิจผมผมจะตอบหลักธุรกิจก่อน คือ ก็ต้องยอมรับว่า True เนี่ย สู้ AIS ไม่ไหวมานานแล้ว Dtac ก็สู้ AIS ไม่ไหวมานานแล้ว เพราะนั้นก็ไม่รู้จะแข่งอย่างไร ก็เลยควบรวมเพื่อจะแข่งให้ได้ ก็คือจะให้อยู่รอด นะครับเพราะนั้นตัวเลขเนี่ย ตัวเลข ถึงแม้ว่าลูกค้าจะเยอะ แต่ถ้าการบริหารมันสำคัญที่สุดคือหลักการบริหารการจัดการเนี่ย สำคัญที่สุดแล้วก็การการเรื่องคอสเรื่องค่าใช้จ่าย ต่อ การลงทุนต่อต่อ ลูกค้าหนึ่งราย แล้วรายได้จากของลูกค้าหนึ่งรายจะเป็นยังไงไอ้ตรงเนี้ยคือที่มันแพ้กันอยู่ เมื่อแพ้กันอยู่เนี่ยเขาควบรวมเขาก็หวังว่าจะสู้ได้ นะครับถ้ามันยังมีสองค่ายกันนี้อยู่เนี่ย รับรองเนี่ย they are fighting like hell นะเพราะฉะนั้นเขาสู้กันเต็มที่เพราะฉะนั้นถือว่าถ้าธุรกิจมือถือต่อมือถือเนี่ย ไม่ไม่ได้ผูกขาด เพราะมันแข่งกันมาทั้งชีวิตแล้วมันก็แข่งกันต่อไป แล้ว AIS เนี่ยไม่มันมันแข็งด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว โดยจากว่าต้นทุนต่ำกว่า รายได้ต่อรายต่อนี่ดีกว่ากำไรดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้สองอันนี้มารวมกันเนี่ย ยังต้องเอาตังไปซื้อมารวมกันอะไรเนี่ยกว่าจะเริ่มต้นมงุมมากาหลาจะแข่งได้เนี่ย ต้องอีกสามปี นะต้องอีกสามปีอันนี้ผมพูดแบบธุรกิจนะ ผมก็เป็นเบิร์ดรักทุกๆคน นะครับเพราะนั้นก็บอกได้เลยว่าบอกได้เลยว่ากว่าที่ Dtac กับ True จะแข็งแรง รวมกันแล้ว merge กันแล้วเอา เริ่มเอาอะไรนะถ้า base station อยู่ติดกันก็มาเอามารวมกันหรือเปลี่ยนปรับ frequency ปรับความถี่ใหม่สู้เนี่ย สามปี สามปีถึงจะ ถึงจะเข้าสู่การแข่งขันอย่างจริงจัง เข้าสู่การแข่งขันอย่างจริงจังแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า อ่าคือหนึ่งลูกค้าก็อาจจะเยอะกว่าสองอันรวมกันแต่ว่าไม่ได้หมายความว่า กำไรจะดีกว่า ก็เป็นการแข่งขันกันแน่แล้วแข่งหนักเลยเหมือนนี่โค้กกับเป๊ปซี่
ครับ ทีนี้ทีนี้ผมผมใจว่าคำถามที่เขาถามเมื่อสักครู่นี้คำถามมุมมองของการการเป็นรัฐะนะฮะคือการมองว่าเอออย่างกฎหมายของ
ผมดูแล้ว
antitrust อะไรเงี้ยคือการที่ทำให้ธุรกิจใดหนึ่งไม่ใหญ่เกินไปอะไรเงี้ยครับ
ผมคิดว่าคือเขามีปัญหาเรื่องว่าอะไรนะ รวมกันแล้วต้องไม่เกินครึ่งหนึ่งไม่ครอบงำตลาดพวกนี้ใช่ไหม
ฮะครับ
ครับ
ผมผมก็ผมไม่ได้ติดตามกฎหมายข้อนั้นว่า
คือเมืองไทยไม่ค่อยมีฮะแต่พูดถึงเมืองนอกเขาเป็นกันนะครับครับผม
ว่าเป็นยังไงในรายละเอียดเป็นยังไง เมืองนอกเป็นฮะเมืองนอกเป็นแต่ว่าเมืองนอกเนี่ยเขาก็ต้องขออนุญาตสภานะ แล้วก็ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าต้องขออนุญาตแค่ไหนแล้วก็ต้องเป็นไปแค่ไหนถ้าบังเอิญไม่มีชื่อไม่มีชื่อทักษิณอยู่ถ้ามีชื่อทักษิณตายหาไปแล้ว
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้อย่างที่คุณปาวรานตั้งคำถามมาคุณโทนี่เพราะว่าตอนนี้มีคนถามว่าเนื่องจากว่ากลุ่มที่ถือหุ้นทรูเนี่ยถือในหลายกิจการเหลือเกินเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะแบบว่าจะทำให้คนที่ถือหุ้นทรูมีความใหญ่โตมากขึ้นในธุรกิจโทรคมนาคมเข้าไปอีกนอกเหนือจากอุปโภคบริโภคไปแล้วอสังหาก็ทำเรียกว่าทำกันทุกอย่างเลยครับ ผิดไหมฮะหรือว่าจะอยู่ไงก็ได้
อย่างนี้ คือคือ โดยกฎหมายมันว่าเป็นเรื่องเรื่องเป็นบริษัทบริษัทไปเป็นกิจการกิจการไปถ้ากิจการ
อืม
เอ่อเรื่องเกษตรก็ว่ากิจการเกษตรกิจการว่าโทรคมนาคมก็ต้องว่าเรื่องโทรคมนาคม
อืม
มันไม่ได้บอกว่าคนนี้คุณรวยมากเกินไปคุณมีหลายบริษัทเหลือเกินมันไม่ได้ปิดกฎหมายตรงนั้นไม่มี
ในเชิงงานวิเคราะห์ปรากฏว่าทางอาจารย์สมเกียรติตั้งกิจวานิช ประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือ ที ดี อาร์ ไอ นะครับเปิดเผยถึงดีลการเจรจาระหว่าง True แล้วก็ Dtac อาจจะส่งผลทำให้ ธุรกิจโทรคมนาคมที่มีโครงสร้างผูกขาดอยู่แล้วเกิดการผูกขาดมากขึ้น เข้าสู่ระดับอันตรายถึงแม้ว่าทั้งสองบริษัทจะอ้างเรื่องของโครงสร้างความทัดเทียม และการพัฒนาเพื่อเทคโนโลยีเพื่อให้ประเทศไทยแข่งขันกับเวทีโลกนะครับเพื่อการ รวบรวมนั้นแต่ในทาง เศรษฐศาสตร์นะครับเรียกแบบนี้ว่าเป็นการลด ผู้ประกอบการลงนะครับหากมีการมองในมุมของส่วนการแบ่งตลาดในโทรศัพท์มือถือ เมื่อรวมทั้งสองรายแล้วจะมีส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นเบอร์หนึ่งของตลาด ซึ่งในต่างประเทศมีเครื่องมือวัดการผูกขาดเชิงโครงสร้างคือดัชนีการกระจุกตัว นะครับค่าสูงอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คือผูกขาดรายเดียวนะครับการควบรวมที่เกิดขึ้นทำให้ดัชนี เอช เอช ไอ ของธุรกิจโทรคมนาคมนั้น เพิ่มสูงขึ้นมาอยู่ที่ ห้าพัน หนึ่ง ห้าพัน กับ สิบสอง นะครับจาก สามพันหกร้อยห้าสิบเก้า หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม เรียกว่าเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมหาศาลนะครับจนเกิดการกระจุกรวมตัวโดยอันตรายนะครับเป็นปัญหาใหญ่ ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องมีการพูดนะครับเขายังบอกว่าแม้คณะกรรมการชุดปัจจุบันจะเป็นชุดรักษาการแต่ต้องทำงานเตรียมไว้รอชุดใหม่ หากถึงเวลาผู้ประกอบการมีการยื่นควบรวมโดยที่กสทช.ไม่มีการออกมาตรการรองรับก็เป็นเรื่องที่ไม่มีความ ไม่มีความพยายามในการบังคับใช้กฎหมายที่ตนเองมีอำนาจอยู่สิ่งที่ควรเร่งทำเวลานี้คือการออกกฎหมายลูกให้รัดกุมเพียงพอตรวจสอบการควบรวมกิจการให้ได้ นะครับ เป็นงานที่จำเป็นจะต้องทำประธาน ที ดี อาร์ ไอ บอกแบบนั้นและเขาวิเคราะห์แบบนั้นในขณะที่ทักษิณชินวัตรก็บอกว่า ถ้าเป็นเขาทำการควบรวมก็คงทำถูกเล่นงานอย่างหนักเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับ ค่ายโทรศัพท์มือถือในประเทศไทยเนี่ยก็คงจะมีของแคทนะเทเลคม นะครับซึ่งเป็นของประเทศไทย นะครับที่ผ่านมาก็โดนบีบสารพัด จนเป็นที่มาของเรื่องนะฮะการดำเนินคดีผู้อำนวยการ นะฮะของ ศูนย์โทรคมนาคมนะฮะที่ปรากฏว่าไปเอื้อผลประโยชน์ นะครับให้กับ AIS ติดคุกติดตารางกันไปก่อนหน้านี้หนึ่งหนึ่งนายหนึ่งท่านนะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับทักษิณนะครับ กล่าวนี้ ก็มีของ Dtac AIS True สามค่ายที่เป็นคู่แข่งกันสำคัญสามค่ายเนี่ยเขาต้องจับรวมกันเพราะอะไร สองค่ายต้องรวมกันเพราะอะไรเพราะมันสู้ AIS ไม่ไหวอย่างที่ทักษิณบอกก็จริงก็จริงถ้าจับรวมปุ๊บเขาจะแข็งแกร่ง นะครับกว่า AIS เขามองว่าสามารถอนาคตมันจะไปไกลมากกว่า แต่อย่างไรก็ตามฮะ ในเชิงภาคปฏิบัติการเนี่ยกสทช.ก็จะมีการเชิญทั้ง Dtac เชิญทั้ง True เนี่ยเข้าพบแล้วก็ทำการชี้แจง เรื่องการควบรวมเรื่องทำได้ทำไม่ได้ นะครับจะเป็น เรื่องของสิ่งที่เรียกว่าเป็นการผูกขาด หรือไม่เนี่ยเขากำลังดำเนินการอยู่ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองในเชิงการบริหารเนี่ย นะครับ มีความเป็นไปได้ไหมที่จะเข้าสู่ธุรกิจการผูกขาด นะครับมีความเป็นไปได้ นะครับซึ่งอาจารย์สมเกียรติเขาบอกแบบนั้นว่าจะเป็นการควบรวมเกิดขึ้นก็เอาตัวเลขมายืนยันอย่างที่เราเห็นกันเนี่ย แต่ถ้าเราไปดูวัตถุประสงค์ในการทำโทรคมนาคมในประเทศไทยที่เปิดให้มีการประมูลในประเทศไทยตั้งแต่อดีตตราบจนถึงปัจจุบันอดีตเนี่ยมันผูกขาดเลย มีเฉพาะของรัฐมีเจ้าแรกที่ไปดำเนินการคือ AIS ดำเนินการ เป็นของใครของทักษิณ นะครับต่อมานะครับก็มีเปิดเขาเรียกว่าการโทรคมนาคมเสรีสมัยก่อนเนี่ยนะนะโทรศัพท์มือถือเนี่ยนาที โทรเนี่ยนาทีห้าบาทนาทีสิบบาทนาทีสิบสองบาทโทรทางไกลคิดเป็นอย่างนั้นแต่ตอนนี้ไม่ใช่ละเปลี่ยนสภาพละ ทุกอย่างมันง่ายขึ้นเร็วขึ้นพอมีการแข่งขันมากขึ้น ราคาไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ค่าเน็ตก็ถูกลงถูกลงถูกลงเรื่อยเพราะเกิดการแข่งขัน นะครับ ตอนนี้การควบรวมถ้ามันเกิดขึ้นบริษัทเอกชนได้ประโยชน์ นะครับแต่ประชาชนเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเพียงสองค่ายถ้ายังมีค่ายโทรศัพท์มือถืออยู่สองค่ายปัจจุบันมันก็จะเกิดการแข่งขันเฉพาะสองค่าย นะครับพอเกิดการแข่งขันเฉพาะสองค่ายเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็มันจะมีข้อตกลงกันสังเกตให้ดีเวลาซื้อโทรศัพท์มือถือเวลาออกยี่ห้อใหม่มา ไม่ว่าจะเป็น Dtac เอ เอส ทู เนี่ย จะมีค่าบริการเหมือนกันโปรโมชั่นเหมือนกันนะฮะค่าเน็ตค่าโทรศัพท์เหมือนกันซึ่งโดยส่วนใหญ่ตอนนี้คนไม่ค่อยโทรละจะมาใช้เน็ตโดยส่วนใหญ่และเขาก็พยายามจะบีบให้โทรศัพท์ใช้โทรศัพท์มากๆนะครับโดยการเพิ่มโปรโมชั่นนะครับโดยก็ให้ค่าโทรมากขึ้นพันสองพันนาที ค่าเน็ต unlimit แต่คุณต้องจ่ายพันกว่าบาทนะจากเมื่อก่อนเนี่ยต้องจ่าย หกเจ็ดพัน บาทตอนนี้จ่ายน้อยลงน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับนักวิชาการเขาก็มองว่าเอ้ยการที่คุณไปฮั้วกันแบบนี้นะครับมารวมกันแบบนี้ส่งผลทำให้มันจะเกิดคู่แข่ง ในเชิงธุรกิจเนี่ยเพียงสองเจ้าคือระหว่าง AIS นะกับฝั่งของ อ่า True Dtac ซึ่งเขาจะรวมกันเนี่ยนะก็จะสู้กันอยู่แค่นี้ ทำให้ประชาชนเสียผลประโยชน์ นะครับเขามองแบบนั้นแต่ความจริงแล้วในเชิงการบริหารจัดการในประเทศไทยในระบบการสื่อสารเนี่ยไอ้สองเจ้าหรือสามเจ้าที่มารวมกันมันฮั้วกันอยู่แล้ว นะครับการควบรวมกัน มันเกิดขึ้นจากการที่ต้องการให้ธุรกิจเขามีผลกำไรมากขึ้นแต่ต้องไปดูในข้อกฎหมายว่าการควบรวมในกรณีดังกล่าวเนี่ยมันจะเข้าข่ายกระบวนการที่เรียกว่าผูกขาดหรือไม่ ส่วนสมาคมผู้บริโภคก็ไม่ยอมรับ นะครับส่วนก้าวกงก้าวไกลนะฮะพวกนี้เขาก็พรรคการเมืองเขาไม่ยอมรับเพราะประชาชนเสียผลประโยชน์ การควบรวมกันครั้งนี้นะครับในเชิงงานสังเคราะห์แล้วคนที่ได้ประโยชน์ไม่ใช่ประชาชนนะเป็นบริษัททั้งสองบริษัทซึ่งสามารถทำได้นะอยู่ที่เงื่อนไขข้อกฎหมายที่ระบุไว้ นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยการควบรวมเกิดขึ้นหรือไม่มีข้อห้ามอื่นใดหรือไม่จนถึงขณะนี้ยังไม่มียกเว้นแต่จะมีการไปฟ้องร้องต่อศาลว่าก็ต้องไปสู้กันสู่กระบวนการของศาล แต่อย่างไรก็ตามการแสดงความคิดเห็นของทักษิณก็คงเป็นคำตอบอย่างหนึ่งว่าถ้าเขาเคลื่อนไหวเมื่อไหร่ทำลักษณะเดียวกันเนี่ยลำบากแต่เขาไม่พูดถึงตอนนี้เพราะว่ายอดการใช้ AIS ที่เขาเคยมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะฮะก็ มีรายได้เป็นหลักไม่สามารถตอนนี้ก็ไม่สามารถสู้ True กับ Dtac ได้ นะครับขออภัยไม่สามารถสู้กับ AIS ได้ของ True กับ Dtac ไม่สามารถสู้ได้จึงจำเป็นต้องควบรวม นะครับเพื่อทำการสู้กับ AIS นี่คือในเชิงงานสังเคราะห์บทสรุปนะครับง่ายๆก็คือว่าประชาชนไม่ได้ประโยชน์จากการควบรวมในครั้งนี้แต่เป็นเอกชนต่างหาก ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้ หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระ องค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน